เคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าเราเอาสมาร์ทโฟนเนี่ย มือถือที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย ไปเจอกับอะไรที่มันเย็นสุดๆ ไปเลย อย่างไนโตรเจนเหลวที่แบบอุณหภูมิติดลบเกือบ 200 องศาเซลเซียสเนี่ย มันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูครับ เจาะลึกจากข้อมูลที่เรามีกันอยู่เนี่ยแหละ
ค่ะ คือมันก็น่าคิดนะคะ ภาพไนโตรเจนเหลวที่แบบเย็นจัดมากๆเนี่ย มันแช่แข็งอะไรก็ได้แป๊บเดียวเอง แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโทรศัพท์เนี่ยมันซับซ้อนกว่าแค่เอามือถือไปแช่แข็งเฉยๆนะคะ มันเหมือนกันปะทะกันมากกว่าระหว่างเทคโนโลยีที่จริง ๆ ก็บอบบางนะ กับความเย็นจัดๆที่โหดร้ายสุดๆ
ครับครับ เอางี้มาดูกันเลยดีกว่าว่าผลกระทบจริง ๆ จังๆ เนี่ยมันเป็นยังไงได้บ้าง เริ่มจากแบตเตอรี่ก่อนเลยไหมครับ อันนี้เหมือนเป็นหัวใจของเครื่องเลย มันจะไหวเหรอครับเจอเย็นขนาดนั้น
อืม ไม่น่าไหวค่ะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เราใช้กันเนี่ยนะคะ ข้างในมันมีส่วนประกอบที่เป็นของเหลวอยู่ หรือบางทีก็เป็นเจล พอเจอความเย็นจัดๆ ออกของเหลวพวกนี้มันก็จะแข็งตัวเลยค่ะ แล้วการแข็งตัวเนี่ยแหละมันไปทำลายโครงสร้างข้างใน แบบเสียหายถาวรได้ง่าย ๆ เลย พูดง่าย ๆ ก็คือแบตพังค่ะ
โอ้โห ฟังดูแย่เลยนะครับ แล้วหน้าจอล่ะครับ ที่เป็นกระจกบางๆ ใสๆเนี่ย มันจะแตกไหมครับ ผมว่ามันน่าจะเปราะมากเลยนะ
ใช่เลยค่ะ หน้าจอนี้ก็เสี่ยงมากเหมือนกัน เพราะว่าวัสดุอย่างกระจกเนี่ยกับพวกพลาสติกหรือโลหะที่เป็นขอบขอบกรอบๆ มันหดตัวนะคะ เวลาเจอความเย็น แต่ปัญหาคือมันหดตัวในอัตราไม่เท่ากันนะคะ ความต่างตรงนี้แหละ มันสร้างเขาเรียกว่าแรงเค้นข้างในเยอะมากทำให้หน้าจอเนี่ยมีโอกาสแบบแตกร้าวได้ทันทีเลยตอนที่สัมผัสความเย็นจัดๆ
ครับครับ ผมเคยเห็นในคลิปนะ เหมือนมีควันขาวๆ ฟู่ๆ ออกมาจากโทรศัพท์ตอนที่โดนแช่ อันนั้นมันคืออะไรครับ เครื่องมันกำลังจะพ่นควันออกมาเหรอ
อ๋อ อันนั้นเขาเรียกว่า frost effect ค่ะ มันไม่ใช่ควันจากตัวเครื่องโดยตรงนะคะ แต่มันเป็นเพราะว่าไนโตรเจนเหลวมันเย็นมากๆมากๆ จนทำให้ไอน้ำที่มันมีอยู่ในอากาศรอบๆ ตัวเครื่องอยู่แล้วเนี่ย มันควบแน่นแล้วก็แข็งตัวกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งเล็ก ๆ ทันที เราก็เลยเห็นเหมือนเป็นหมอกหรือควันขาวๆลอยออกมา เป็นเพราะความชื้นในอากาศค่ะ ไม่ใช่ตัวโทรศัพท์สร้างควัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ไม่ใช่ควันพิษอะไร งั้นส่วนสำคัญที่สุดเลย แผงวงจรข้างในล่ะครับ พวกชิปเล็กๆ อะไรพวกนั้น มันจะเป็นยังไงบ้างครับ
วงจรอิเล็กทรอนิกส์นี่ก็เจอศึกหนักเหมือนกันค่ะ พวกโลหะที่ใช้ทำเป็นลายวงจรหรือเป็นจุดเชื่อมต่อต่างๆ เนี่ย มันจะหดตัวเร็วมาก ซึ่ง การหดตัวเนี้ยอาจจะทำให้เกิดรอยแตกเล็ก ๆ ที่เรามองไม่เห็น หรือว่าจุดเชื่อมต่อมันอาจจะหลุดออกจากกันไปเลยก็ได้ ผลก็คือวงจรมันขาดค่ะ อุปกรณ์ก็เสียใช้งานไม่ได้ถาวรไปเลย
โอ้โห ฟังดูเหมือนว่าทุกส่วนหลักๆ นี่โดนผลกระทบกันหมดเลยนะครับ ทีเนี้ยคำถามสำคัญเลยที่ผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้เหมือนกัน มันมีโอกาสไหมครับที่โทรศัพท์จะระเบิดตุ้มขึ้นมาเลยตอนที่แช่อยู่ในไนโตรเจนเหลวเนี่ย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แต่จากข้อมูลที่มีนะคะ ชี้ว่าโอกาสที่จะระเบิดทันทีเนี่ย ตอนที่ยังแช่อยู่ในไนโตรเจนเหลว คือมันไม่สูงอย่างที่คิดนะคะ ที่น่าแปลกใจก็คือความเย็นจัดมากๆเนี่ย มันกลับไปช่วยชะลอปฏิกิริยาเคมีในแบตเตอรี่ลงซะอีก พวกปฏิกิริยาที่อาจจะทำให้เกิดการลัดวงจรหรือความร้อนสูงจนระเบิดได้นะคะ
อ้าว จริงเหรอครับ แปลว่าการแช่แข็งจัดๆนี่กลับช่วยลดความเสี่ยงเรื่องระเบิดไปได้ในตอนแรก แต่มันก็ยังพังอยู่ดีถูกไหมครับ จากสาเหตุอื่น ๆ ที่ว่ามา
ใช่ค่ะ มันพังจากสาเหตุอื่นที่เราคุยกันไปก่อนหน้า ทั้งแบต ทั้งจอ ทั้งวงจร พังแน่ ๆ แต่เรื่องความปลอดภัยมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ อันตรายที่แท้จริงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราเอาโทรศัพท์ออกมาจากไนโตรเจนเหลวแล้วมากกว่า การที่อุณหภูมิมันเปลี่ยนเร็วมากๆ จากเย็นจัดกลับมาสู่อุณหภูมิห้องปกติเนี่ย มันสร้างความเครียดให้วัสดุมากๆ โดยเฉพาะแบตเตอรี่ อาจจะมีความชื้นไปควบแน่นข้างในทำให้ลัดวงจรได้ หรือว่าโครงสร้างแบตเตอรี่ที่มันเสียหายไปแล้วตอนแข็งตัว พอละลายแล้วเนี่ยมันอาจจะบวมผิดรูปหรือเสียหายรุนแรงกว่าเดิมได้อีก อันนี้คือความเสี่ยงที่ตามมาทีหลังค่ะ ต้องระวังเลย
สรุปก็คือ การเอาโทรศัพท์ไปจุ่มไนโตรเจนเหลวเนี่ยก็เหมือนหาเรื่องทำลายมันดีๆ นี่เองแหละครับ ถึงมันอาจจะไม่ระเบิดตูมตามทันที แต่ความเสี่ยงเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกส่วนประกอบสำคัญอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีความเสี่ยงตามมาอีก ตอนที่อุณหภูมิมันกลับมาปกติ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้ามองในภาพรวมกว้างๆขึ้นไปอีกนะคะ เรื่องนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันถูกออกแบบมาให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างจำกัดนะ ทั้งอุณหภูมิ ความชื้น พวกนี้มีผลมากๆ พอไปเจออะไรที่มันสุดขั้วมากๆ แบบนี้ ความเปราะบางของมันก็จะเห็นชัดเจนเลยค่ะ
จริงด้วยนะครับ มันทำให้ผมคิดต่อไปอีกว่า ความเข้าใจเรื่องที่ว่าวัสดุต่างๆ เนี่ย มันมีปฏิกิริยายังไงกับอุณหภูมิสุดขั้วแบบนี้ นอกจากเรื่องโทรศัพท์แล้วเนี่ย มันน่าจะมีความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ พวกที่ต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่ไม่ใช่ปกติ อย่างเช่นยานสำรวจอวกาศ หรือวัสดุสำหรับเครื่องยนต์ที่ต้องทนความร้อนสูงๆ หรือเย็นจัดๆอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ ความรู้นี้มันต่อยอดได้เยอะมากในทางวิศวกรรมวัสดุ หรือการออกแบบอุปกรณ์สำหรับสภาวะสุดขั้วต่างๆ ค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ